กลับมาแล้วค่ะกับ map Fly troll tower นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันนะ ปู้ อื้อหือเลย อู้ทำไม โอ้ยเข้าไม่ได้เราเข้าร่วมกลุ่มแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเราได้ของใครค่ะคนมา ไม่รู้ว่าว่าของใครแต่เราก็เอาไว้ก่อนเถอะ อุ้ยมีโอ้ เขาอัปเดตขโมยกันได้แล้วเหรอทุกคน เดี๋ยวนะ มันวางยังไงอะอ๋อ วางยังไงอะทุกคน มันวางไง เนี่ยมันก็วางไม่ได้ แต่รับกดนะคะ ซึ่งไม่ได้ซื้อแต่ได้ฟรี ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยที่พอเราก็จะ อยากเข้ามาเล่นใหม่ไง เออ ใคร แบบเวลาเห็นอะไรที่แบบอัปเดตอะ เราก็จะอยากมาเล่นทันทีนะ มา คราวนี้เราบินขึ้นไปเลยล่ะ ฟิวอุ้ย เดี๋ยวนะ ปัจจุบันยังแกล้งกันอยู่ไหมไม่ได้เข้ามาเล่นแบบนี้ตั้งนานนะเนี่ย วู้ ติดตัด ฮะ มามาเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้เราบินได้จริงๆนะ ถ้าแบบว่า เซิร์ฟนี้ไม่มีแอดมินเลยสักคน คนบินได้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะทุกคน วิวิวิ วิคนนั้นใช้ speed coil ขี้โกงปะเนี่ย item ฟรีโห เล่นไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ มันว่ามันไม่ได้นะ เออ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครจะเล่นไหวอ่ะ เฮ้ย คนนี้เขาไต่กำแพงมาเก่งมากวู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอทำได้ยังไง เราไม่เจอ แบบนี้น่าจะ มีแอดมิน ถ้ามันไม่มีก็ อ่ะ เราจะมาสำรวจ tower กันนะคะทุกคน อ่ะ tower ก็ค่อนข้างที่จะ จะ วิก็ไม่ค่อยสูงนะคะทุกคน เออ ก็อยู่ทำไมมีแต่คนบินได้เพราะ tower ไม่สูงนั่นเอง อ่ะ ตรงชั้นสีเหลืองเนี่ยต้องระวังนะคะ เพราะว่า เลเซอร์สีแดงโดนปุ๊บตายปั๊บ อ่า พอกระโดดไปถึงตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า ใครที่ถึงเส้นชัยเนี่ยก็จะได้บินฟรีนะคะทุกคน อ่ะ มาดูนายคนนั้นกัน ดูกันว่านายคนนั้นจะให้เราบินก่อนหรือว่าจะไปต่อนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้หรอก มาแล้วมาแล้ว ยังไง หันมามองไหม ไม่หันมามองเลยแม้แต่นิดเดียว เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่า อืม นายคนนั้นมีผมนี่ เราจะกระโดดมาทำไมเพื่อ อุ้ยแบบนี้คือแบบ เดี๋ยวนะ แต่ผู้เคลม เพื่อรับ แมงมุมของคุณ ฮะ มันแปลไทยงงนิดนึงนะคะ มันแปลไทยงงนิดนึงเนาะ แต่ตรงเนี้ยมันแบบว่า ถ้าโดนแล้วนะคะ มันจะตุย แต่ว่าอยากจะลองด้วยความที่เรา เดี๋ยวนะมีเด็กให้ขโมย มันอัปเดตเปลี่ยนเป็นการขโมยมาแล้ว นะ ขโมยได้ ขอโทษทีอุ้ยบูบูแกล้งเพื่อนไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ อ่าชื่ออะไรอ่ะ โอ้ ชื่ออะไรเนาะ คนนี้ ชื่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็ ซี เอ็ม bar ซี เอ็ม bar แป๊บ มา มาดูกันว่า เดี๋ยวจะ ให้ คนที่เกเรเกเรบินดูนะคะ อ่า ปุ้งเขาบินได้ยาว อืม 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 เดี๋ยวนะคนนี้เขาอยากบินเหรอ แต่มันก็ นี่ไงนะคนนี้บินได้แหละมาดูกันว่าเธอจะใช้อำนาจในการบินได้ไปแกล้งเพื่อนไหม เนาะ ท่าทางเลยว่าเธอไม่น่าแกล้งเพื่อนนะคะทุกคนไม่น่า เอ๊ะหรือเปล่านะ อ่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย